John on the beat.
บ่ายโมงอ่ะ เสร็จแน่นอน
อันนี้เอามาใส่อะไรช่างอ๊อฟ ใส่อะไรนะเขาเรียก ท่อวัดบูช บูชไม่ขึ้นไหน เดี๋ยวไอ้ต่ออินเตอร์หลุด <laughs> อย่าดู อย่าดู ติด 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 ผมมุน ผมมุน อันบองไหม อ่ะ ผ่านไป ได้สัก 70 ปอนด์ไปเดี๋ยว ไอ้ยาย โอ้
ร้อน
อย่าว่ามัน อย่า อย่า
ทำคน
ได้
ว่าคนอื่นเนาะ
เอ้ย สีนั่นเลยวะ ไม่เอาปลากล้วยนะ
อันนี้มันต้องตอน3,000 3,100ว่าเลย แต่ว่าพูดติดอันนี้ นี่มันดึงมันดึงดึงนั่งนั่งดึงยาวๆ3,000หมดเลยจริง
มัน เดี๋ยวให้มันแจ้งคนก่อนอีกคันป้ายแดงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้หวดเลยไปเดี๋ยว
ไม่ว่าแล้ว
45แล้ว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
อันนี้ถนนวิ่งแค่5แป๊บเดียว
คลิปยังไม่จบนะครับยังมีต่อแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็มีไส้ปั๊มนะครับแล้วก็ระบบน้ำมันเพิ่มนะครับไม่นั้นมันก็วิ่งได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่สุดนะมันต้องไปต่อนะครับแล้วก็คันนี้ยังไม่ได้แก้น้ำดันนะครับอาจจะแก้ประมาณ กลางเดือนหน้านะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับยังไงเดี๋ยวมาทำคลิปให้ลงให้ดูต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเท่านี้นะครับ